ลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของราคาทองคำที่ดีดตัวขึ้นมาในระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญในช่วงที่เราปิดทำการไปนะคะ ก็ มองว่าได้รับแรงหนุนจากในส่วนของตัวเลข การบริโภคทองคำของจีนที่พุ่งขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่มีการรายงานออกมาเมื่อวันศุกร์ ก็ ดูแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้ กลับมามองในเรื่องของอุปสงค์ในตลาดปัจจุบันกันอีกครั้ง แม้ว่าถ้าดูในส่วนของอินเดียเองที่ ยังคงเห็นในส่วนของการนำเข้าทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงเนื่องจากรัฐบาลยังคงมีนโยบายที่จำกัด การนำเข้าทองคำอยู่ ก็ ยังคงต้องติดตามดูกันต่อในเรื่องของอุปสงค์ทองคำที่มาจากฝั่งเอเชีย แต่ถ้ามองในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยที่ออกมาค่อนข้างจะสดใส แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าตัวเลข ยอดค้าปลีกที่จะมีการรายงานออกมาในคืนนี้ของเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้มองว่าในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอาจจะ ดีดกลับ ขึ้นมาได้เมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก แล้วก็ยังมองว่ายังเป็นแรงจำกัดการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำขณะที่ นักลงทุนเองก็ยังดูไม่มั่นใจในเรื่องของทิศทางการฟื้นตัวในช่วงนี้ ถ้าดูจากในส่วนของ ตัว ดัชนีความผันผวนของ ราคาทองคำในตลาดออปชั่นทองคำของสหรัฐ หรือว่าค่า gold ที่ พุ่งขึ้นมาสูงสุดในรอบ หนึ่งเดือนที่ระดับประมาณ ยี่สิบเจ็ด จุด แต่ว่าถ้าดูในส่วนของกองทุนทองคำอย่าง เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ที่มีการกลับมา ปรับเพิ่มสถานะการถือครองทองคำอีกครั้งราว หนึ่งจุดแปด ตัน ซึ่งเป็นการกลับมาซื้อทองคำเป็นวันแรกนับตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนก็ทำให้ ต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องเหมือนกันในส่วนของ แนวโน้ม การชะลอการปรับพอร์ตการลงทุนของกองทุน อี ที เอฟ ที่มีออกมาในช่วงที่ผ่านมา สำหรับในส่วนของแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยมองว่ายังไม่น่าจะขึ้นไปยืนเหนือบริเวณดังกล่าวได้อย่างมั่นคง ก็ยังมีโอกาสที่จะเห็นราคาทองคำเนี่ยอ่อนตัวกลับลงมาอีกครั้งได้เหมือนกัน ขณะที่ในส่วนของ gold Future เองเนี่ยมองแนวโน้มวันนี้หากมีการดีดตัวขึ้นไปบริเวณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท แต่ว่ายังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าวได้เนี่ยให้หาจังหวะเข้าไปเก็งกำไรในฝั่ง short เพื่อทำกำไรเมื่อปรับตัวลดลงมาอีกครั้งมองแนวรับที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท แต่ถ้าสามารถ ผ่านระดับดังกล่าวขึ้นไปเนี่ยให้เก็งกำไรลองตามไปสั้นๆที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่น บาท ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนแต่ก็มีลุ้นฟื้นตัวขึ้นทดสอบบริเวณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดได้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม ทั้งนี้เนี่ยมองในส่วนของบรรยากาศการลงทุนภายนอกที่ค่อนข้างเป็นบวกหลังจากเห็นในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้ในช่วงวันที่เราปิดทำการแล้วก็ในช่วงเช้านี้ อีกทั้งมองในช่วงโค้งสุดท้ายของ การประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนก็ยังมองในเรื่องของแรงเก็งกำไรในส่วนของ ผลประกอบการที่มีเข้ามาเป็นแรงหนุน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติยังมีออกมาต่อเนื่องในฝั่งของหุ้น เมื่อวันศุกร์เนี่ยขายออกมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนใน Safety Index Future เองเนี่ยก็เห็นการกลับมาขายของนักลงทุน ต่างชาติสุทธิที่ระดับ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด สัญญา ก็มองว่าอาจจะยังเป็นปัจจัยที่กดดันในส่วนของการฟื้นตัวขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ สำหรับระยะสั้นจึงแนะนำเก็งกำไรในฝั่งรอง เอส ห้าสิบ ยู สิบสาม ได้โดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าไหลลงต่อหลุดระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุดในวันนี้ ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวลักษณะไซด์เวย์แม้ว่าถ้าดูในส่วนของราคาน้ำมันดิบ Brent เองเนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมา รับในส่วนของความกังวลที่เกิดขึ้นต่ออุปทานน้ำมันอีกครั้งหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยมีรายงานในเรื่องของ การส่งออกน้ำมันจากแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่สองแหล่งในลิเบียที่ ต้อง มีการปิดสถานีลงไปเนื่องจากว่าเหตุประท้วงของยามที่เฝ้าสถานีส่งออกน้ำมันก็ มองว่าในส่วนของ ประเด็นในเรื่องของการประท้วงแล้วก็ปิดแหล่งน้ำมันในหลายๆที่ของลิเบียเนี่ยก็อาจจะยังเป็นประเด็นที่ยังต้องตามดูกันต่อขณะที่ในส่วนของอิรักเนี่ย จะมีการปิดซ่อมบำรุงแหล่งน้ำมันทางตอนใต้แล้วก็ มองว่าจะส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำการส่งออกน้ำมันที่จะลดลงในช่วงเดือนกันยายนแต่ว่า มองแล้วเนี่ยในส่วนของทั้งสองประเด็นเนี่ยตลาดก็มีการ ปรับตัว รับไปในระดับหนึ่งฉะนั้นเนี่ยประเด็นในเรื่องของ แนวโน้มเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ยังถือเป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันต่อโดยเฉพาะในส่วนของตัวเลขค้าปลีกของสหรัฐในคืนนี้ก็คงจะต้องดูว่าออกมาสดใสตามที่คาดการณ์กันหรือไม่นอกจากนี้เนี่ย ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ตัวเลข ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมนี ก็ ถ้าออกมาเนี่ยค่อนข้างสดใสก็อาจจะทำให้เห็นการดีดตัวกลับขึ้นได้บ้างแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าในส่วนของแนวโน้มหลักเนี่ยยังออกไปในทางไซด์เวย์แล้วก็ ยังมองว่าถ้ายังไม่เบรกระดับ สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทขึ้นไปในส่วนของ บี อาร์ คิว สิบสาม ยังมองสถานะ short มีความได้เปรียบแล้วก็รอทำกำไรได้อีกครั้งเมื่อปรับตัวลดลงมาทดสอบระดับ สามพันสามร้อยสามสิบ หรือว่าต่ำกว่าระดับดังกล่าว ส่วน ยู เอส ดี Future มองแนวโน้มน่าจะดีดตัวกลับขึ้นมาได้บ้าง แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยก็ยังคงเห็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างผันผวน ตามทิศทางของดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่ฟื้นตัวขึ้น ท่ามกลางคาดการณ์ในเรื่องของการปรับลดมาตรการ คิว อี จากเฟดในเดือนหน้า ขณะที่ถ้ามองในส่วนของยูโรเองเนี่ยก็ปรับตัวร่วงลงหลังจากที่ ในส่วนของธนาคารกลางของเยอรมนีได้ออกมาเตือนในเรื่องของกรีซที่มีความต้องการ ความช่วยเหลือทางการเงินมากขึ้นในช่วงของปีหน้าก็มองว่า ในส่วนของประเด็นดังกล่าวเองเนี่ยยังทำให้ดัชนีดอลลาร์อาจจะมีการดีดตัวขึ้นได้ต่อเหมือนกันเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก ขณะที่ความกังวลในเรื่องของ Fund Flow ที่อาจจะไหลออกไป ต่อเนื่องจากตลาดบ้านเราเองเนี่ยก็ยังทำให้ในส่วนของ ค่าเงินบาทมีโอกาสที่จะกลับมาอ่อนค่าอีกครั้ง ขณะที่สถานะรอง ยู เอส ดี คิว สิบสาม เนี่ยมองว่ายังถือสถานะต่อไปได้แล้วก็เป็นจังหวะในการเข้าเปิดสถานะ รองใหม่ได้เหมือนกัน ถ้าหากว่ายังยืนเหนือระดับ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ